8:33 นาทีค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูการทำงานของบรรดาสปช.กันบ้างค่ะเพราะว่าเร็วๆนี้แล้วนะคะที่จะต้องมีการรับร่างจากทางกรรมาธิการยกร่างแล้วก็จะต้องมีการลงมติว่าจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนี้ต่อไปซึ่งบางกระแสก็บอกว่าเอ๊ะกรณีเรื่องของเหตุการณ์ระเบิดที่แยกราชประสงค์เนี่ยค่ะมันจะไปส่งผลกระทบกับการที่จะมีลงมติการโหวตหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวมาฟังเสียงจากทางพลเอกเลิศรัตน์กันค่ะ
เรามาดูกันที่การประชุมกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญกันก่อนนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีนายบวรศักดิ์ อุวรรณโณประธานกรรมาธิการยกร่างค่ะที่ได้ เป็นประธานนะคะไม่ได้เป็นประธานขออภัยค่ะคุณผู้ชมได้มีการชี้แจงเหตุผลในการปรับแก้ไขเพิ่มเติมร่างรัฐธรรมนูญตามที่ ผู้ยื่นคำขอทั้ง8กลุ่มนะคะของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.เสนอ โดยเมื่อวานนี้ค่ะจะเป็น4กลุ่มแรกที่เข้ามารับฟังการชี้แจง พลเอกเลิศรัตน์ค่ะโฆษกกรรมาธิการยกร่างได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยไม่ปกติในขณะนี้แล้วก็จะไม่มีผลกระทบต่อการพิจารณารับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญของสปช.และอย่าไปคิดว่าเป็นส่วนประกอบของการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติในทุกประเทศก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ส่วนตัวมองว่าไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมายไม่มีบ้านเมืองไหนที่สงบได้ตลอดเวลานี่คือสิ่งที่ โฆษกกรรมาธิการยกร่างได้ให้สัมภาษณ์นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้พูดถึงกระแสข่าวการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญของสปช.ด้วยนะคะว่า ประเด็นสำคัญที่จะรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญซึ่งทางด้านกรรมาธิการได้มีการให้ความสำคัญของคุณภาพของร่างรัฐธรรมนูญที่จะให้ประโยชน์ต่อส่วนรวมมากกว่าอย่างไรก็ตามยืนยันว่าไม่มีการสืบทอดอำนาจในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ทั้งนี้หลังจากที่ได้มีการเชิญผู้ยื่นคำขอแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญมารับฟังเหตุผล ในการปรับแก้ของกรรมาธิการยกร่างในวันที่ 19-20 สิงหาคมนี้นะคะในวันที่ 22 สิงหาคมค่ะคณะกรรมาธิการยกร่างก็จะมีการส่งร่างฉบับสมบูรณ์ให้กับสปช.จากนั้น 28 สิงหาคมก็จะมีการจัดสัมมนาร่วมกันระหว่างคณะกรรมาธิการยกร่างกับสปช.เป็นการภายในเพื่อที่จะหารือเรื่องเนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูญให้สมาชิกได้รับฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในแง่มุมต่างๆพร้อมทั้งมีการชี้แจงถึงภาพรวมให้เห็นถึงการพัฒนาตั้งแต่รัฐธรรมนูญร่างแรกมาจนถึงร่างสุดท้ายและจะเปิดโอกาสให้สมาชิกสปช.เนี่ยค่ะได้ซักถามอย่างเต็มที่ โดยจะจัดขึ้นตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาที่โรงแรมเซ็นทรา ศูนย์ราชการนะคะเซ็นทราศูนย์ราชการแล้วก็ที่คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ถนนแจ้งวัฒนะนะคะ สำหรับสื่อมวลชนค่ะ ทางด้านของ พลเอกเลิศรัตน์บอกนะคะว่าจะ จัด ให้วันที่ 26 สิงหาคมเพื่อเปิดโอกาสให้สื่อได้ซักถาม ถึงการปรับแก้ในมาตราต่างๆนี่คือความคืบหน้านะคะ
ค่ะนี่มาดูอีกหนึ่งบุคคลนะคะในสปชนะคะสำหรับคุณอลงกรณ์พลบุตรที่จะมีอายุในการทำงานเนี่ยเหลืออีกไม่กี่วันแล้วเนี่ยนะคะต้องนับถอยหลังกันไปเลยเนื่องจากว่าจะพ้นสภาพการเป็นสปชในวันที่ลงมติว่าจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญอันนี้ก็ตอนแรกเนี่ยวันที่7กันยาแต่นี้เลื่อนขึ้นมานะคะอีก1วันเป็น6กันยายนนายอลงกรณ์พลบุตรค่ะเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าวิปสปชนะคะที่มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของการทำหน้าที่ของสปช.มีภารกิจ 5 เรื่องสำคัญที่ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนพ้นวาระนะคะได้แก่การรับมอบร่างรัฐธรรมนูญจากคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ที่ห้องประชุมรัฐสภาโดยมีนายเทียนฉายกีรนันท์ประธานสปช.เป็นผู้รับมอบจากนายบวรศักดิ์อุวรโณประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ การสร้างความเข้าใจในเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญให้สมาชิกสปช.ได้รับรู้รับทราบเพื่อประกอบการตัดสินใจโดยจะมีการจัดสัมมนาที่โรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นถนนแจ้งวัฒนะในวันที่ 25 สิงหาคมนี้นะคะก็ดังที่พลเอกเลิศรัตน์ได้มีการบอกไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยเช่นเดียวกัน การประชุมสปช.เพื่อลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ 6 กันยายนเวลา 10 นาฬิกาจะพิจารณาเรื่องคำถามประชามติด้วยนะคะจะดำเนินการหลังการลงมติเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญโดยดำเนินการ 2 ขั้นตอนเริ่มจากการลงมติว่าจะตั้งคำถามประกอบการออกเสียงประชามติหรือไม่ หากสปช.เห็นควรก็จะพิจารณายติที่สมาชิกเสนอแล้วก็เปิดให้มีการอภิปรายก่อนให้จะมีการลงมติเลือกคำถามใดคำถามหนึ่งแล้วก็ส่งไปให้คณะรัฐมนตรีต่อไป ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการประชุมสปช.อย่างเป็นทางการแล้วก็ปิดประชุมในวันที่ 6 กันยายนไปเลยนะคะแล้วก็สิ้นสภาพตัวเองไปเลยจากนั้นจะเป็นการประชุมใหญ่ชมรมสปช.ครั้งแรกนะคะมาในนามใหม่แล้วนะคะเป็นการประชุมใหญ่ชมรมสปช.ครั้งแรกเพื่อพิจารณาร่างข้อบังคับและการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารชุดแรกต่อไปโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่แนวคิดพิมพ์เขียวปฏิรูปประเทศและจัดกิจกรรมพบปะแลกเปลี่ยนความรู้ในหมู่อดีตสมาชิกสปช.นะคะย้ำนะคะอันนี้เป็นในมุมแบบพบปะแลกเปลี่ยนความรู้กันในหมู่อดีตสมาชิกสปช.โดยที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองใดๆทั้งสิ้น นายอลงกรณ์ระบุอีกด้วยนะคะว่าขอให้มั่นใจว่าสมาชิกสปช.ทุกคนมีอิสระเต็มที่ไม่มีใครชี้นำได้ในการใช้ดุลยพินิจลงมติว่าจะรับหรือไม่รับกับร่างรัฐธรรมนูญรวมทั้งคำถามประกอบการออกเสียงประชามติด้วยนะคะตอนนี้หลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าการตั้งคำถามนั้นจะออกมาในช่วงระยะเวลาไหนก็ชัดเจนนะคะว่าจะไปพิจารณากันในวันที่ 6 กันยายนหลังการลงมติว่าจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญค่ะ
นะคะ
ไป
มีในส่วนของล่าสุดนะคะมติศาลฎีกา ห้ามตั้งอัยการแก้ต่างให้อดีตนายกสมชัยและพวกนะคะในคดีสลายการชุมนุมของพันธมิตรในปี 51 นะคะก็ องค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ออกนั่งบัลลังก์พิจารณาคดีความนะคะที่ปปช.เนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีกับพวกรวม4รายในฐานะจำเลยกรณีคดีกล่าวหาการสั่งสลายการชุมนุมปี 51 นะคะ ผลสรุปก็คือห้ามตั้งอัยการแก้ต่างแทน
อืม อืม
นะคะเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะเนื่องจากเวลาในรายการไม่เพียงพอเดี๋ยวยังไงมีรายละเอียดน่าจะอยู่ในห้องข่าวเล่าเรื่องค่ำนะคะวันนี้พวกเราทั้งสี่สาวต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะคุณอรุโนไทยศิริบุตรคุณกุลธิดาชนกุลคุณชุติมากุมารและดิฉันนิชนาจำดวงพร้อมทีมข่าวค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ